วิ่ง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 โอ้โหวิ่ง
กำลังวิ่งเลยป๋า
โอ้ โหเด้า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  โอ้ได้แล้วพี่ ประมาณแปดสิบแล้ว นี่ผมว่าน่าจะ ปลาอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย
หกสิบโลป่ะ
อยากตกไอ้สากไม่ใช่เหรอเพนซิลไม่ต้อง
เด้าเลยเฮียนี่เป็ดเบอร์สิบสามเอาเรื่อง เฮ้ยมีไซส์พี่ เล่นเรื่อยๆไม่ต้องรีบหรอก เฮ้ยนั่น โอ้ย ดูดิ มาถึงปุ๊บก็กัดโชว์เลยเหรอ
กัดโชยโยนซูเปอร์หน่อยดิ
เหอ เอาจริงเหรอเนี่ย
ใช่ป่าเหรอวะ
เฮ้ย คันมันตึงอะดิ
ไม่เห็นวิ่งเลยอะ
กี่กรัมพี่หมู
นี่
ข้าวยืดละ
ไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ย เพิ่งมาถึงอีกนะ
ไม่เห็นมันวิ่งเลยอะหินหรือเปล่าวะ
วิ่งตอนท้ายเปล่า ป๋าดินะ
หลุดหรือเปล่า
ป๋าดิ
โอ้โห
โอ้โห อะไรวะนะ
ได้บันทึกวิดีโอไว้ป่ะ
เนี่ยถ่ายอยู่
ลบลบไปทุกยังไงเม่นเลย ไอ้เม่นก็เลี้ยงแมว
รอ รอก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินมาแล้วนะ
ลื่นนะเว้ยเดินดีๆนะเม่น
มาแล้วนะมาแล้วนะ
รองเท้าก็ไปซื้อดีๆนะ
เมียไม่ซื้อให้ก็ใส่คู่นี้ตลอดแหละมา
ลื่นน้ำแมงกะพรุนไปแล้วอ่ะ
ล่ะ
เฮียเออดีไม่น่าทิ่มโอ้โห สวยจัด
ไม่เลอะไม่เท่าไหร่พี่มันเหม็นด้วย
อืม
เออ
กลับบ้านให้ไวมันเหม็นด้วยเมื่อกี้
กลับไม่ได้มารถยนต์
เดินกลับแล้วมึง ไม่งั้นก็ก่อไอ้ฝ่าท้ายกระโปรงรถไป <laughs> มอนบอก
เอียมันพันตูด
เฮ้ย เฮ้ยมีอาการว่ะ เฮ้ยมาตีตรงนี้มีอาการเว้ย
กองหรือเปล่า
เฮ้ย เขาเลิกโดนกันมานานแล้วกองอะ
กัดมันไม่อยู่เลย
โดนไปแล้วนะกำลังตีไปแล้ว
พี่ยังโดนกองอีกเหรอ
แหมถ้าเป็นแซวเขาเดี๋ยวมึงได้กี่ทีไอ้เบน
โอ้เหลี่ยมนี้เลยเนี่ย
กินตรงกลางด้วยอ่ะ เฮ้ยโดนแน่
โดนกระพงอะดิ ปลาอยู่นอกก็ออกนอกนะครับ ไป นอกมั่ง
เฮ้ยพี่ปั๊มแกไปไหนวะ
ทำงานอยู่ข้างบ้านผมอ่ะ
อ๋อมันนี้ก็ทำงานเหรอ
อืม
ฝากแกรื้อหลังคาบ้านเองหน่อยดีกว่า
เรียบร้อยครับ ปามกินนอกจริงๆนะพี่หมู
เออแม่
ฮะ
เดี๋ยวฝากฝากแกรื้อหลังคาบ้านเองหน่อย
เฮ้ยพี่หูพูดซะ
ไปข่าวว่าน้ำรั่วเนี่ย
เฮ้ย
ฝนรั่ว
เฮ้ย ไอ้สากก่อนตอนเนี้ย เช้าเช้าเนี่ยแหมปลาปลาดีนักแหละเนี่ย
เออเอาดิ
ไม่เอาดิ
มันนั่นเอาเบ็ดยันสลิงแล้วเกี่ยวนี่เลย
หืม
ทำมาโดดอยู่อ่ะ
วันนี้เอาคันคันหนักมาด้วยนะมันจะกัดกูนะไอ้สาก
เออเขามาโดดอยู่
โดกเลย โอ้ย อืมหวานเจี๊ยบเลยพี่เดี๋ยว ปุ๊บมาแล้วครับปลาตัวแรก
สุดแล้ววันนี้
เออใจดี
ปลาตัวแรกครับปลาตัวแรก
เรื่องเอาของพี่อะ
อืม ลุงก่อนลำเท้า อืม เดี๋ยวพี่หมูกระพงขึ้นมากันนะ
โอ้ยาก
อืม
หลังๆมันไม่ได้ตัวเลยว่ะไม่หลุดเนี่ย
อืม ปลากินว่า แค่อะไรบอล
เหยื่อ เหยื่อใครเนี่ยเหยื่อใครวะ นั่นเจวะ รูดคุยทอก
อ้าวสวย
รูดอยู่ใกล้ๆเนี่ย
หลุดอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เมื่อกี้ใกล้
ใช่ไหม
เมื่อกี้ใกล้ กลางกลาง
ย่อนพอ กุ้ม <laughs> พอดีเลย
ดีหน้าพี่หมู
แม่นเปี้ย
ออกมาทางซ้ายสักห้าเมตรเอ้ยสักเมตรหนึ่งนะ สวยเลย ให้เขาสองที
เอาเลยพี่ ผมนั่งเคาะได้
ได้เคยได้ปลาไหมพี่ ได้ปลายัง
ยังไม่เคยใช้เลย
ครั้งแรก
เอามาใช้ครั้งสองครั้งแต่ตีแป๊บเดียว
ยังไม่ศรัทธา
ดูมันอืมใช่ มันเอาไว้ตกตามหน้าหาดอย่างนั้นนะ
อืม
แบบน้ำไม่ไม่ลึกมาก
เอาไปกอ
ใช่
ปลาน้ำจืดนี่เหมาะจัด แป๊บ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  คือสูบซัดโป๊ะเลยเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ดิ้นวิ่งด้วย เหยื่อมันเหยื่อมันพันอยู่ เหยื่อมัน มันเมื่อกี้ผมเคาะเงี้ย แล้วก็วิ่งพุดไป ปลามันไม่ไปแล้วเนี่ย
งูจงอางพี่ งูทะเลเนี่ย เดี๋ยวมันก็มานี่แหละ ยังไม่ได้เข้าในคลองเลยเนี่ย
ไม่พอเราข้างนั้นมีปลาเนี่ย
ในคลองนะ
ตอนที่ว่ามันต้องมีแบบปลาว่าจากตรงนั้นอ่ะ
จุบยิบจุบยิบจุบยิบมันนะ
ไอ้จุดว่า น่าจะบางทีมันถ้าไม่อยู่ดีมันปั๊บตุ๊บ
กัดยำแย้มยำแย้มมานะ เฮ้ย
วงสิบโล
ผงสิบโล
ไอ้ทากไอ้ทาก
ปิดกล้องปุ๊บแม่งแดกเลย
ให้มันวิ่งไปดิ
มันไม่วิ่งไงดิ
มันมีแรงเหนือมุด
โหปิดกล้องปุ๊บมันปลากินเลยใช่
ใหญ่นะเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ใหญ่ตื้อเลยวะนะ
ออกปื๊ดเลยเนี่ย
ไอ้ทากว่า
ไม่รู้ปิดกล้องแม่งแดกเลยอ่ะ อือหือ
แล้วมันกินใกล้ยังวะ
โอ้โห โอ้โหเด้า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  โอ้เด้าเด้าเด้า
มันออกยาวๆให้มันออกมาเนี่ยไอ้ทาก
ปลาเหยียบเลยระวังนะ
อือ ไม่น่าใจโอ้โหมันออกไปนู่นแล้วเนี่ย
เบาน้อยเบาน้อย คันมันอ่อนด้วยแหละ
พี่หมูยมนะ ไปนู่นแล้ว
มาเล่นมาเล่นมาเล่นมานี่ดิมาเล่นดีๆนะเล่นเล่นนะ
ป่าไม่กินใกล้จัดอะ ไปนู่นแล้วพี่ไปนู่นไปนอกแล้ว โหเฮีย
เบ่งทำไมเด้าอย่างนั้นวะนะ
ไม่รู้เนี่ย ทำเบรกมาใหม่
เบรกเขาดีเฮีย
โมเบกกัน
โมมามั้งเนี่ย
โมไอ้เด้านะ
โอ้บ้าจัดเดี๋ยวเอาแก้ไขใหม่ละ เอ้ยปลาอะไรครับเนี่ย
อยู่ข้างบนนั้น
โอ้โหแล้วกัดปิดกล้องปุ๊บแม่งกัดปักเลย
คิดเต็มตัวเนี่ย
เอาเลย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว
ลงหมดเลย
อืมมาสิพ่อ
เร็วเข้าไอ้นู่นมาแล้ว
เอ้ยไอ้งูงูจงอางมาเว้ย
แกพูดใกล้เลย
อืม อะไรครับเนี่ยเพื่อนๆ
โอ้ยเฮียแอคชั่นพันเยียดกัน
อะไรครับเนี่ย
ปากแน่เลย
โอ้โห
ถ้ามันเด้าๆมีส่วนติดหาง
ควรจะเป็นไอ้สากกินอยู่ข้างหน้านี่เองอะ
กัดหน้าเลยปั่นเหยื่อขึ้นมาแม่งกัดโป๊ะเลย
ลอกลั่นลอกลั่น
ตัวจะไอ้สากอะ ยังพี่เห็นไหม เห็นไหมเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ต้องรีบเยอะ
อะไรเนี่ย โอ
อ่ะ gripper ก่อน
้
Gripper ผมห้อยอยู่นะพี่
ตายแล้ว
กันลงหมดเลย
อื
คันมันอ่อนด้วยอ่ะ
มมาพี่พ่อ
เดี๋ยวเข้าไอ้นู่นมาแล้ว
เฮียหมานจัด
เฮ้ยไอ้งูงูจงอางมาเว้ย
แดดโคตรใกล้เลย
อะไรครับเนี่ยเพื่อน
โอ้ยเฮีย action คันเหยียดจัด
ๆอะไรครับเนี่ย
ว่าไม่ติดปากแน่เลย
โอ้โห
ถ้ามันเด้าๆมันมีส่วนติดห่างไหม
ไม่ควรจะเป็นในสากมันกินอยู่ข้างล่างนี่เองนะ
กัด
อืม
ที่เห็นในแม่งเอง
หน้าเลยปั่นเหยื่อขึ้นมาแม่งกัดโป๊ะเลย
ลอกลั่นลอกลั่น
ควรจะสาก ลอยยังพี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นเห็นไหม
ยังยังไม่ขึ้น
โอ้ my god
แล้วถ้ากระพงมันต้องโดดแล้ว
ใช่พี่มันมันไปแบบ
แต่กระพงบางทีได้ไปเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวปากมันมันก็ไม่โดดนะพี่
ไม่โดด อืม
อะไรวะเนี่ย ไม่น่าติดกล้องเลยเนาะ จะเอาปลาขึ้นมาก่อนตอนเนี้ย
เปิดยังไง
แล้วเปิดยังอะ
เปิดแล้ว เปิดยังว่าดูก่อนดิ เปิดแล้วดีกว่า
ระวังปลาหลุด
เออ
เดี๋ยวปลาหลุด แม่ถือกล้องออกมาเช็คด้วย
กล้องปุ๊บหลุดปั๊บโอ้โหฮาเลยมึง
กดก็ได้มั่ง ฟังเสียงก็ได้มั่ง
มันด้าเข้ามาแล้ว
เฮ้ยพี่โบกเรือให้หน่อยนะ
ไหนอ่ะ
โบกเรือละเข้ามาเลยพี่
เฮ้ย
โบกเข้าอ่ะ
บ้าหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ไปไหนด้วยนะ
เหินอยู่ข้างนอกนู่นนะ
ออกไปนู่นนะเว้ยใกล้แล้วพี่
ไม่ไปไหนด้วยนะกระบังอยู่ข้างล่าง
ประมาณแปดสิบแล้ว นี่ผมว่าน่าจะ ปลาอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย
กระพงสิบโลหรือเปล่า
ไม่มั่นใจ มันแปลกๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ถ้าเป็นในสากมันต้องเข้ามาแล้วเนี่ย
ทำปลาหมูหลังเลยมีเรืออ้อมมาเหรอ
บ้าจัด
อ้อมเดี๋ยวให้เม่นดำน้ำลงไปกดขัน
โอ้ ไม่กอด
นู่นสำคัญไอ้นู่นเลย
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไอ้ไม้นั่น
เฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สากแน่เลยลอยมาแล้ว
รุ่นๆนี้ ไม่มีจริงไม่มี
อะไรนะลอยมาแล้วนะ
โอ้ยไม่ได้เกี่ยวปากแน่
โอ้โห เหี้ยปลาฟาวเว้ย
โอ้ยขี้ไปสากแน่เลย
เฮ้ย
ห่างแหลมเลย
แหลมๆอย่างนี้มันเหมือนเพื่อนกูเลย
จาก
ใช่หรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยบ้าจัด
ลากน้ำด้วย
อืมเกี่ยวหลังนะ
มิน่าวิ่งมิน่าวิ่งเดา
ได้ดิเกี่ยวหลัง
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยตัวที่พี่ทอมว่ามันโดดอยู่แล้วมั้ง
ใกล้เคียง
ใช่เปล่าพี่ผมเก็บให้ละ
อ้าวดีดี
ไอ้เหี้ยสากโอ้โห
สากห่างเหลืองอ้อย
สามโลได้ไหมนะ
เกิน
แม่งแล้วมากัดอะไรตรงนี้เนี่ย เหยื่อป้องเหยื่อปักมึงไม่กัดวะเพื่อน
ยาววันนี้นะ ใส่โพลาไรด์ดูวันชัดแล้ว
อยากตกไอ้สากไม่ใช่เหรอเพนซิลไม่ต้อง
เด้าเลยเฮียนี่นึกว่าเด้าสาวเนี่ย
ยาวยาว
ติดหนังก็เตี๋ยวรุดกัน
อืม
อืม
อย่าไปนั่นหนักมากเม่นบางทีเราไม่ได้
เออ อย่าไปฝืน
เมื่อเช้าโดนอยู่
ขันหมึกด้วยเรื่องของเรื่อง
ถ้ามันลอยเดี๋ยวก็หมดละ
อืม อยากไปมึงไป มือมึงนี่ทั้งวันแล้ววันนี้
มือคีบมือคีบรอแล้ว
เย็นกูก็อยู่ได้มึงให้กูเยอะอย่างเงี้ยเอา
มือคีบรอแล้ว
เดี๋ยวเราเอากระทุ้งเบ็ดอย่างเงี้ยนะบอลนะ
เฮ้ย
<laughs> อยู่ที่มือตกแล้วทีเนี้ยมือคีบรอแล้ว
gripper ไม่ต้องง้างครับ เอาทู่ๆอย่างเงี้ยแหละกระทุ้ง
เฮ้ยบ้า โอ้ ก็กัดมาได้
ลงไปอีกแล้ว
วิ่ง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 โอ้ยวิ่ง
กำลังวิ่งเลยป๋า
วิ่งฮะ
อุ้ยเหี้ยดังตึกเลยวะ จะหลุดแล้วเนี่ย
ดังตึกคืออะไร
จะหลุดแล้ว
หลุดหรือเปล่า
เดินมา
เม่นมาทางนี้ดิฟ้าเม่นมาที่ก้อนพี่นี่แหละอุ้ย
ก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ยก้อน
เนี่ยขึ้นไปก้อนนู้น ไม่ต้องไปมากกว่านั้นแล้วเดี๋ยว ไปของนู้น
เดี๋ยวมันจะไปโดนหินนู่น
อืม
ก้อนนี้ ปาล์ม
ใช้เวลานานไว้ตัวนี้
เพราะตรงนั้นมันลากขึ้นไปไม่ต้านน้ำไม่ไหวอะ
น้ำมันแรง
เนี่ยเข้าช่องนี้แหละสองช่องนี้ได้
อืม
ที่ลากมันไม่มาเลยมันอยู่กับที่
บาง มันบางบาง ตัวนี้
เพราะตรงนั้นมันลากขึ้นไปไม่ต้านน้ำไม่ไหวอะ
น้ำมันแรง ใช่พี่
เนี่ยเข้าช่องนี้แหละสองช่องนี้
อืมคันบางบาง คันบางบาง เฮ้ย คันบางบาง
สวยสวยอยู่พี่ ยังงัดสูงงัด
ผมงัดเบาพี่
อืม
งัดส่งเดี๋ยวคันหัก
เออน้ำมันแรงแล้ว
น้ำมันดึง
ต้องจูงไปนู่นอะ
เนี่ยรูเนี่ยเหมาะเลยนะ
มาแล้วพี่ ยบมาเรื่อยๆแล้ว อืมเอายากจัด
บอลบอลเอาสายเกี่ยวเข้ามานี้ดิ แม่งขวางเป็นฝาหม้อมาเลย
บอล ถ่ายอันนี้ให้หน่อยด้วย
อะไรนะ
ถ่ายจากโกโปรก็ได้ ถ่ายต่อเลยไม่ต้องไม่ต้องกดนะเพราะมันถ่ายอยู่แล้ว
เกี่ยวข้างตัวนะแม่นะ
ถ่ายเลย
เกี่ยวเออเกี่ยวข้างตัวนะอย่า ไม่ได้ข้างนะ
ถ่ายอยู่แล้วถ่ายอยู่แล้วถ่ายอยู่แล้ว
นั่นเกี่ยวข้างตัว ระวังมันหลุดเอง
<laughs> มาแล้ว
จะเกี่ยวมึงเกี่ยวมึงยังไงวะเนี่ย
เกี่ยวข้าง
นี่นี่พี่มันเกี่ยวข้างนะ
แปะหินไว้ก่อน ค่อยว่ากัน
เออ
โลกฝ่ายมากเนี่ย
ดิ
กองเหมือนใหญ่เลย
นี่ เบ็ดเบอร์สิบสามเอาเรื่อง
อุ้ยโดนทุกตัวปะ
ข้างตัว
เอารูไหนเลือกก่อน
โอ้โหเกี่ยวเต็มเต็มเลยว่ะ
รูนู้นวะ เหลี่ยมซ้ายพี่เม่น
โอ้ยพี่ปลาแรงดีเนี่ย
นั่นแหละเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมซ้าย
พี่หมู
เอ้า
พี่ปลาแรงดีเนี่ย
ได้ป่ะเดินเดินมาได้ป่ะ
สามโลได้
ถึงมั่ง สอง สองโลสองโลเรียบร้อยมาท่านี้อ้าย
ใจเย็นนะเพื่อน
หัวหัวเข้าอย่าให้หัวออก
ดูดิเกี่ยวแม่งพอดีเลยอะ ขอบคุณนะครับที่มากัดเหยื่อ ขอบคุณจริงๆพี่ชากู
เอาเข้ารู้ให้ได้พี่
จูงเข้าไป
พี่หมูบอกกลัวต้นตีนปะเนี่ย
มึงนี่
เอาจูงเข้าไปเอาแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเอา
จุ๊บเลยจุ๊บในน้ำมันเลยพี่จุ๊บ จุ๊บ
อ้าปากมา
จุ๊บ
เย็ด บอลนะรอก่อน้
มาแล ว
นายบอลมาถ่ายรูปคู่เหยื่อให้หน่อย
มาแล้ว
พี่โมส่งส่งให้บอลเอาคลิปเอาไอ้นี่ให้นะพี่เหยื่อให้นะพีเจสิบห้ากรัม เห็นเปล่าเอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อเกี่ยวข้างเบ็ดคมคม
เดี๋ยวแป๊บนะ
เห็นแล้วพี่
เห็นไหม
เห็นเห็น
นี่นี่อ่ะ
มาเบ็ดคมคมฮะ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับนี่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  นี่นะฮะเพื่อนๆชอบถ่ายกันเข้ามา นี่ครับปลาสาก ของกล้วยกล้วยครับ เห็นไหมฮะ
กล้วยเอ้กล้วยหนานชิบหาย
รออีกครึ่งชั่วโมง
นี่ครับ พี เจ ศูนย์หนึ่ง สิบห้ากรัมครับฝากไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะ
คุณนึกว่ากระพงสิบโล
เบ็ด เบอร์สิบสาม คมๆครับ โอเคครับเพื่อนๆเจอกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคันหมึกชอบถามกันเข้ามา นี่ครับ ซีเปีย นี่คันหมึกคันหมึกเห็นไหมอ่าฝากไปด้วยฝากไปด้วยเจอกันครับ แกะไม่ออกเลยเพื่อนๆอืม อืม คมจัด แกะไม่ออกเลยสักตัวนี้น่าประมาณ สามแตะสี่ได้นะเพื่อนๆนี่ครับสิบห้ากรัมเบ็ดเบอร์สิบสามครับ พี เจ ศูนย์หนึ่ง ไว้ใจได้เสมอครับเพื่อนๆไอ้สาก ตึงๆ เก็บปลาก่อนครับ เดี๋ยวแถวบ้านด่าผม เอาไปขิงเขาเยอะเกิน เฮ้ย
สองรอบมึงโดนแซวแน่มึง
โอ้ย เมื่อยแล้วอ่ะพี่ขี้เกียจตกปลาแล้ว โอ้ย อะไรพี่เขาจะไปเนาะอ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่เขาไปแล้ว เออโหเขาจะตกปลาดิพี่ ต่างคนต่างต่างทำมาหากินนะนะ ให้พวกผมตกปลามั่งดูเดินมาตั้งไกล เงาแล้วเนี่ย เฮ้ย อืม
ดีด้วยเนี่ย
ใช้สวยปะ
ไม่มี
แหม่นั่งแป๊บเดียว ปลากัดเฉย
ไอ้ตึงเลยอ่ะ
ถึงเลยล่ะ
อืม ปลาใช่กูเราหรือเปล่าวะ
ไอ้เก่าเปล่า
ตัวจะเป็นไอ้จุด
จุดงอมแง้มเหรอ
ที่สายอยู่ไหนวะ อ๋อกูเรา
มาแล้วเนี่ย เฮ้ยมีใช้พี่
งดงาม
โอ้ยแปะเขาให้
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ไม่ถึงไม่ถึงโลอะ
พี่นึกว่าบางทีมันพี่ว่าปลามันไซส์สวยกว่า
ช่วงนี้ชมน่าจะเข้าดีนะหมึกมันเยอะ
แต่ดูน้ำมันลึกกว่านะเพราะน้ำมันแรงนะ
น้ำมันไหลใช่ปะ
อ่าน้ำมันไหลๆดูน้ำมันลึกๆกว่าด้วย
เหมือนมันไหลอ้อมเข่านั่นแหละ
น้ำมันวันนี้ลองหมึกด้วย
เฮ้ย
นั่นนั่น
โอ้ท็อปจัด
กูเราเนี่ยเนี่ยอันนี้กูเรา
เอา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  ได้เวลามาแล้ว
อย่างนั้นละ
มาช้าแต่มานะ
ใจดีนะนะบอล
มาช้าแต่มาครับ
อืมกูเรากินดีเฉยเลย โอ้ ไปอีกแล้วครับ โถ่เอ้ย โดนปลาใหญ่เหรอ
กูเรากูเราใหญ่กูเราใหญ่
โธ่ แล้วมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงด้วยอ่ะ
เรื่องมันวิ่งไม่หยุดเลยวะ
เฮ้ยเกี่ยวห่างหรือปลาอะไรเนี่ยเอาให้ดีนะ
กูเรากูเรา
ก็ตีไปสักไกลเลย เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบ อืม
ไม่ใหญ่หรอกเกี่ยวมา
เกี่ยวข้างเหรอ
เกี่ยวมา
เกี่ยวมันมา
ใหญ่อะ
เกี่ยวข้างอะดิ โอ้ได้อยู่ ตัวสวยเลยอะ
หลุดแล้วอ่ะ
เล่นเรื่อยๆไม่ต้องรีบหรอก อืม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 
ตัดแรงดีหาย
อืม ถึงปีอะ เราครับ
ยังไม่ยอม จะแรงดีจัด
แปะข้างนะ
ฮิฮิ
เรียบร้อยตัวสวย
ไป
เอาคันหมึกยกด้วยดูดิ โลฟาแหละตรงเนี้ย
ถึงแล้วไม่ถึงมั้ง
ได้อยู่
เอ้าเฮียรุด
พอดีเลย ไม่เป็นไรจับขึ้นมา
น่าจะรุดนิดเดียว
มีโลตัวเนี้ย มีโลโอ้โหแน่นอน มาอีกแล้วครับ น้ำเย็นนี่ ไม่ใช่นี่น้ำจะเที่ยง กดแหลกๆแจกแช่งครับมาอีกตัวแล้วโอ้โหไซส์สวยด้วยอะ บ้าจัด
เล็กกว่าเมื่อกี้
มาอีกแล้วครับโชว์ดิยกโชว์ดิ โอ้โหดูดิ เหลือจะเชื่อครับเด็กคนนี้ ม่านจัดอ่า
เอ๊ะ
ม่านจัด โอ้โห
โอ้สะบัดสะบัด
สวยจัด
แน่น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 